มื้อนี้พากันมาหว่านแห
ว่าย่านมันบกอยู่ติเนี่ย ย่านมันบกอยู่ติ
ได้ปลาจักตัว
สองตัว
มื้อนี้มาหว่านแหได้ปลาสองตัว
มาถ่ายคลิป
มาถ่ายคลิปอยู่นะทงนี่หมานหมานหมานน้าผู้ใหญ่บ้านนะคะ
นะผู้ใหญ่บ้าน
น้าผู้ใหญ่บ้านปลาหลายหลาย หว่านบาทเดียวได้ปลาสองตัวทั้งปลาคอใหญ่ทั้งปลานิ้นใหญ่
เสียงรถเพิ่นประกาศขายปลาติ
<laughs> มาเด้อมาเด้อ เอ้าเพิ่นขายหยังเหรอเพิ่นประกาศขายหยัง
ปลาหรือหยังบ่
ปื๊ด บรรยากาศดีค่ะผู้ใหญ่บ้านคือขยันแท้
ผู้นำของประชาชน
ผู้ใหญ่บ้านตัดหญ้า ให้งัวปื๊ดงัวผู้ใหญ่บ้านมีตั้งแต่โตงามๆอยู่ทางพุ่น งัวผู้ใหญ่บ้าน มีแต่วัวตัวงามๆเลย บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง คึมๆเอามื้อนี้เพิ่นบอกว่าพายุสิเข้าพายุบัวลอย น้องพี่น้อง พอบ้านวันป่ามานี่ได้สองตัว ปลาช่อนหนึ่งตัวปลานิลหนึ่งตัวแมงน้ำไปหยังแมงน้ำ หุ่นบรรยากาศดีคักทั้งนี่ อากาศสดชื่นดีมาก นี่พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศอยู่ทุ่งนา บรรยากาศคือดีมากเลยผู้ใหญ่บ้านก็ขยันขยันพุ่น กวาดหญ้า เพิ่นบอกว่า เอางัวมาผูกงัวบ่กิน เอางัวมาผูกใส่งัวบ่กินมีแต่ยางกับยางแต่ว่าคันตัดแบบนี้งัวกินดีว่าซั่นผู้ใหญ่บ้านว่า งัวเพิ่น พุ่น เสร็จหรือยังอีพ่อหิวแล้วว่าซั่นทางพุ่น
หัวงามเนาะหัวผู้ใหญ่บ้าน
งัวงามเนาะ งัวตอนนี้ท้องบ่เนี่ย โอ้
มีทองหัวมีทอง
งัวงามงัวมีทองนะคะ <laughs> งัวมีทอง ผู้ใด สนใจอยากได้งัวงามมาเอาไปเลี้ยงเด้อพี่น้อง
ผู้ใหญ่บ้านบ้านห้องไผ่
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 14
หมู่14
บ้านห้องไผ่นะคะมีแต่งัวงามๆผู้ใดอยากได้งัวทอง งัวทองแม่งัวแม่ลูกอ่อนก็มี แต่ลูกก็งามๆเลยนั่นลูกตัวแม่ตินั่น สวยงามมาก บรรยากาศก็ดีมากเลิศ
บอกเขาบอกเกม
แมงน้ำมาลูกมา เด็กน้อยสองหลานพากัน บ่เล่นน้ำเด้อน้ำไหลเนี่ยไปอ้อมขึ้นนะพุ่นมาเดี๋ยวแม่สิพากลับแล้ว
หอยเชอรี่บ่แม่นติ
บรรยากาศดี
มันมีแต่นั่นน่ะเปลือกมันน่ะ
เป็น creator เป็น creator มือใหม่ FC บ่หลายคนกดไลค์มีแต่ลูกกับสามี <laughs> แบบนี้ก็มีเนาะ <laughs> คนกดไลค์ก็มีแต่ลูกกับสามีนี่แหละพี่น้อง <laughs> เอาผู้ใดกันเห็น ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดถูกใจให้นำแหน่เด้อจ้าขอบคุณทุกการรับชมนะคะ